นักพูดมืออาชีพ มีไฟ พลังเชิงบวก บทที่ หนึ่ง หนึ่ง ใช้ความเงียบโดยเจตนา เพื่อทำให้ผู้อื่นไม่สบายใจ และเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติม สอง ส่งสัญญาณที่ไม่ชัดเจน เพื่อสร้างการพึ่งพาทางอารมณ์ สาม เลียนแบบภาษากายของผู้อื่น เพื่อสร้างความไว้วางใจที่เป็นเท็จอย่างรวดเร็ว สี่ ลดคุณค่าในตัวเองของผู้อื่นลงอย่างแนบเนียน เพื่อเพิ่มการควบคุม ห้า ถามคำถามคลุมเครือเพื่อให้ผู้อื่นเล่ามากเกินไป หก ทำตัวให้น้อยลงด้วยความฉลาดเพื่อลดการป้องกันและได้เปรียบ เจ็ด ตกลงกันก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนทิศทางเพื่อมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจอย่างราบรื่น แปด ตอบสนองช้าเพื่อทำให้ผู้อื่นต้องการความสนใจจากคุณ เก้า ใช้ชื่อของพวกเขาบ่อยครั้งเพื่อสร้างความสัมพันธ์และอิทธิพลที่รวดเร็ว สิบ แกล้งทำเป็นไม่สนใจ ผู้คนมักตามล่าสิ่งที่ดูเหมือนไม่สามารถเข้าถึงได้ สิบเอ็ด สร้างกรอบความคิดของคุณเป็นแนวคิดของพวกเขาเพื่อเพิ่มการยอมรับ สิบสอง ชมเชยอย่างเสลือเพื่อให้ผู้อื่นยังคงแสวงหาการยอมรับ สิบสาม ใช้เทคนิคก้าวเท้าเข้ามาข้างในเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆเพื่อไปสู่สิ่งใหญ่ สิบสี่ รักษาการสบตาให้แน่นเพื่อแสดงถึงความเหนือกว่า สิบห้า สร้างความเร่งด่วนเพื่อผลักดันผู้คนให้ตัดสินใจอย่างรวดเร็ว สิบหก ควบคุมการตั้งค่า สภาพแวดล้อมส่งผลต่อการรับรู้ สิบเจ็ด ใช้การเปรียบเทียบ เสนอสิ่งที่แตกต่างออกไปก่อน เพื่อให้เป้าหมายที่แท้จริงดูสมเหตุสมผล สิบแปด นิ่งสงบในขณะที่คนอื่นมีปฏิกิริยาตอบสนอง เพราะสิ่งนี้จะเพิ่มพลังทางจิตใจให้กับคุณ สิบเก้า ขัดจังหวะรูปแบบการสนทนาเพื่อควบคุมจิตใจ ยี่สิบ ชมเชยในที่สาธารณะ วิพากษ์วิจารณ์อย่างคลุมเครือ รักษาอิทธิพลและการควบคุม ยี่สิบเอ็ด ใช้การขาดแคลนเพื่อเพิ่มมูลค่าที่รับรู้ ผู้คนต้องการสิ่งที่มีจำกัด ยี่สิบสอง ขอคำแนะนำเพื่อทำให้ผู้อื่นรู้สึกสำคัญและมีการต่อต้านน้อยลง ยี่สิบสี่ ควบคุมบทสนทนาด้วยการถามคำถามมากกว่าการตอบ ยี่สิบห้า ใช้ความพึงพอใจที่ล่าช้าเพื่อสร้างความไว้วางใจและความภักดีที่ลึกซึ้งขึ้น ยี่สิบหก แบ่งปันความลับเล็กน้อยเพื่อกระตุ้นให้คนอื่นเปิดใจ ยี่สิบเจ็ด ใช้ความคลุมเครือเพื่อให้ผู้คนเติมช่องว่างด้วยสมมติฐานของตนเอง ยี่สิบแปด ทวนวลีคำสำคัญอย่างแนบเนียนเพื่อย้ำความเชื่อที่พลัง ยี่สิบเก้า แสดงออกอย่างมั่นใจแม้ว่าคุณจะไม่แน่ใจเพราะการรับดูจะกลายเป็นความจริง สามสิบ โยนความผิดอย่างแนบเนียนเพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าและรักษาการควบคุมไว้ สามสิบเอ็ด ใช้ตัวกระตุ้นทางอารมณ์ผู้คนจะกระทำเร็วขึ้นเมื่อมีความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้อง สามสิบสอง ลดทำเสียงของคุณลงเมื่อยืนยัน แสดงความเหนือกว่า เพราะจะดึงดูดความสนใจ สามสิบสาม พยักหน้าขณะที่พูด เพื่อให้ผู้อื่นเห็นด้วยโดยไม่รู้ตัว สามสิบสี่ ขัดจังหวะอย่างสุภาพ เพื่อทำลายการควบคุมของผู้อื่นในบทสนทนา สามสิบห้า พูดช้าลงเมื่อต้องพูดประเด็นสำคัญ เป็นการแสดงอำนาจ สามสิบหก ใช้ความไม่แน่นอนเพื่อทำให้ผู้คนอยากรู้และสนใจ สามสิบเจ็ด จับคู่พลังของพวกเขา แล้วนำมันไปที่ที่คุณต้องการ สามสิบแปด ยกย่องสติปัญญาของพวกเขา เพราะพวกเขาจะไว้วางใจคุณมากขึ้น สามสิบเก้า ขอความช่วยเหลือเพื่อสร้างความเชื่อมโยงและพันธผูกมัน สี่สิบ ปลดอาวุธด้วยความเมตตาที่ไม่คาดคิด สร้างความสับสนในการจัดการและรีเซ็ตพลัง สี่สิบเอ็ด แบ่งปันข้อบกพร่องที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ดูน่าเชื่อถือและเป็นมนุษย์มากขึ้น สี่สิบสอง ใช้คำว่าเพราะว่าเมื่อทำการร้องขอ ผู้คนจะปฏิบัติตามมากขึ้นด้วยเหตุผล สี่สิบสาม สะท้อนคุณค่าของพวกเขาเพื่อสร้างการเชื่อมโยงทันที สี่สิบห้า แสดงความเฉยเมยเพื่อให้ผู้อื่นต้องการการยอมรับจากคุณ สี่สิบหก ให้คนอื่นชนะการต่อสู้เล็กๆ เพื่อชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กว่า สี่สิบเจ็ด ใช้ภาษากายอย่างมั่นใจแม้ว่าจะอยู่ในความเงียบ มันจะสื่อสารได้ดังกว่า สี่สิบแปด สร้างศัตรูเป็นผู้ร้องเดียวกัน เพื่อเสริมสร้างความภักดี สี่สิบเก้า ตอบสนองต่อการก้าวร้าวด้วยความสงบ เพราะจะเปลี่ยนการควบคุมทันที ห้าสิบ ระงับการยืนยันเพื่อให้ผู้อื่นแสวงหาต่อไป ห้าสิบเอ็ด ลบสายตาจากใครในช่วงเวลาสำคัญเพื่อปลูกฝังความสงสัย ห้าสิบสอง ให้ผู้อื่นมีทางเลือกเพื่อพวกเขาจะรู้สึกว่าควบคุมได้เวลากำหนดผลลัพธ์ ห้าสิบสาม ใช้คำพูดของพวกเขาในการโน้มน้าว เพราะจะทำให้ผู้คนรู้สึกคุ้นเคยกับข้อความของคุณ ห้าสิบสี่ อย่าต่อต้านความไม่แน่นอน ความไม่แน่นอนจะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น ห้าสิบห้า ใช้การจัดกรอบแบบตัดกันเพื่อให้ข้อเสนอของคุณดูดีขึ้น ห้าสิบหก พูดให้ชัดเจนเมื่อคุณต้องการให้ดูมั่นใจและไม่หวั่นไหว ห้าสิบเจ็ด ชะลอปฏิกิริยาของคุณ ควบคุมจังหวะของอารมณ์ ห้าสิบแปด สร้างหลักฐานทางสังคมอย่างแนบเนียน ผู้คนเชื่อถือสิ่งที่ผู้อื่นปฏิบัติตาม ห้าสิบเก้า เปิดเผยความจริงเล็กน้อย เพื่อปกปิดเจตนาที่ใหญ่ยิ่งกว่า หกสิบ แสดงความยินยอมเกินเหตุ เพื่อป้องกันตัวเองก่อนที่จะยืนยันจุดยืนของคุณ หกสิบเอ็ด ใช้การพากย์ช่วงอย่างตั้งใจกลางประโยค เพื่อดึงดูดความสนใจ หกสิบสอง สร้างชื่อเสียงให้ใครสักคน เพื่อพวกเขาจะได้พยายามรักษาชื่อเสียงนั้นไว้ หกสิบสาม ใช้ความตลกเพื่อปลดอาวุธการต่อต้านและสร้างอิทธิพล หกสิบสี่ กรอบความคิดแบบลบให้เป็นบวก เพื่อปรับสภาพการรับรู้ หกสิบห้า แสดงความประหลาดใจต่อพฤติกรรมที่ไม่ดี เพราะจะทำให้เกิดความรู้สึกผิดโดยไม่ต้องเผชิญหน้า หกสิบหก ใช้การอนุมัติล่าช้าเพื่อเพิ่มมูลค่า หกสิบเจ็ด ควบคุมพื้นที่ ใครก็ตามที่เป็นเจ้าของห้องก็เป็นคนกำหนดบรรยากาศ หกสิบแปด ใช้ความเสี่ยงอย่างมียุทธศาสตร์ เพื่อสร้างความไว้วางใจและจัดการอย่างอ่อนโยน หกสิบเก้า ถามว่าคุณจะทำอย่างไร ผู้ควรจะเปิดเผยวิธีคิดของพวกเขา เจ็ดสิบ อย่าตอบโต้ทันที เพราะความเงียบจะบังคับให้พวกเขาคิดใหม่ เจ็ดสิบเอ็ด พูดน้อยลงในการเจรจา อีกฝ่ายจะมาเติมช่องว่างให้คุณเอง เจ็ดสิบสอง ใช้การวางตำแหน่งร่างกาย เอนตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยเพื่อควบคุมโฟกัสและการไหล เจ็ดสิบสาม ขอความช่วยเหลือครั้งใหญ่ก่อน จากนั้นก็ขอความช่วยเหลือครั้งเล็กๆ พวกเขาจะตอบตกลงด้วยความโล่งอก เจ็ดสิบสี่ จับคู่จังหวะการหายใจอย่างแนบเนียนเพื่อสร้างความไว้วางใจในจิตใต้สำนึกที่ลึกซึ้งขึ้น เจ็ดสิบห้า ใช้คำพูดที่มีเวลาน้อย ฉันมีเวลาแค่นาทีเดียว จะทำให้ผู้คนฟังเร็วขึ้น เจ็ดสิบหก ทำตัวไม่สนใจอะไรมาก เพราะคนอื่นจะพยายามดึงดูดความสนใจของคุณมากขึ้น เจ็ดสิบเจ็ด ยึดให้มั่นก่อนด้วยเลข เพื่อเสนอจริงให้ดูต่ำกว่า เจ็ดสิบแปด ลดความตั้งใจของคุณลง เพราะจะทำให้ผู้อื่นละเลยความระมัดระวังของพวกเขาเอง เจ็ดสิบเก้า ใช้อุปมาอุปไมย วิธีนี้จะหลีกเลี่ยงตรรกะและปลูกเจตนา แปดสิบ เน้นถึงปัญหาที่ร่วมกัน เพื่อสร้างความผูกพันทางอารมณ์อย่างรวดเร็ว แปดสิบเอ็ด ถามคำถามที่พวกเขาไม่พร้อม เพราะจะทำให้การควบคุมเปลี่ยนไปทันที แปดสิบสอง ปล่อยให้ผู้อื่นประเมินตัวคุณต่ำกว่า มันทำให้คุณได้เปรียบ แปดสิบสาม ใช้การยื่นบทเริ่มก่อนคำสำคัญ เพราะจะได้มีความหมายที่หนักแน่นมากขึ้น แปดสิบสี่ ยืนนิ่ง ๆ ขณะที่คนอื่นกระสับกระส่าย ส่งสัญญาณพลัง แปดสิบห้า เสนอแนวคิดของคุณราวกับว่ามีการตกลงกันไว้แล้ว แปดสิบหก ใช้คำว่า คุณช่วยฉันหน่อยได้ไหม เพื่อลดการต่อต้านและเพิ่มการปฏิบัติตาม แปดสิบเจ็ด ชมเชยอย่างละเอียดและเจาะจง เพราะจะทำให้รู้สึกจริงใจมากขึ้น แปดสิบแปด อย่าโต้เถียง เปลี่ยนทิศทางการสนทนาด้วยความสงบและอำนาจ แปดสิบเก้า ควบคุมการตั้งค่าและ time frame เป็นตัวกำหนดการตัดสินใจ เก้าสิบ เสนอตัวเลือกที่จำกัด ผู้คนรู้สึกควบคุมในขณะที่คุณกำหนดผลลัพธ์ เก้าสิบเอ็ด พูดน้อยกว่าที่จำเป็น ความลึกลับจะสร้างพลัง เก้าสิบสอง ทำลายรูปแบบการพูดหรือพฤติกรรม ทำลายความคาดหวังของพวกเขา เก้าสิบสาม ขอความคิดเห็นไม่ใช่การตัดสินใจ เพราะจะทำให้ผู้คนเปิดกว้าง เก้าสิบสี่ ใช้คำว่าผู้คนส่วนใหญ่ เพื่อกดดันเพื่อนในระดับที่พอเหมาะ เก้าสิบห้า วางความเงียบของคุณเป็นความมั่นใจไม่ใช่ความลังเล เก้าสิบหก เริ่มต้นด้วยการตกลงก่อนที่จะแนะนำมุมมองของคุณ เก้าสิบเจ็ด ให้เหตุผลแม้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องให้เหตุผลก็ตาม เพราะจะช่วยเพิ่มการปฏิบัติตาม เก้าสิบแปด กำหนดการปฏิเสธเป็นการป้องกัน ผู้คนรับรู้ต่อการดูแลได้ดีกว่าการปฏิเสธ เก้าสิบเก้า สร้างการผ่อนคลายแบบเปรียบเทียบอารมณ์ร่วมกับความตึงเครียด เพื่อเพิ่มผลกระทบที่ลึกซึ้งขึ้น หนึ่งร้อย เขียนโน้ตสั้นๆไว้ เพราะผู้คนส่วนใหญ่จะจดจำตอนท้ายได้มากกว่าตอนกลาง
เพื่อให้คุณไม่พลาดเนื้อหาดีๆ กดติดตามแล้วพบกันในตอนต่อไป